ที่ ROY Consumer Products เราไม่เพียงผลิตสินค้า แต่เราสร้างโซลูชันแบบครบวงจรที่แบรนด์คุณต้องการ ครบ จบในที่เดียว โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า เพื่อให้ผลผลิตได้มาตรฐาน คัดสรรวัตถุดิบนำเข้าจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ปลอดภัย เพื่อสร้างจุดเริ่มต้นของแบรนด์ที่ไว้ใจได้ในระยะยาว พร้อมมาตรฐานระดับสากล ISO 22716 GHPs ประสบการณ์ยาวนาน ไม่ว่าคุณจะเป็นสตาร์ทอัพ SME ที่เพิ่งเริ่ม หรือองค์กรใหญ่ที่ต้องการผู้ผลิตมืออาชีพ เราก็พร้อมเดินไปด้วยทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นคิดค้นด้วยสูตรเฉพาะแบรนด์ลูกค้า ไม่สวมสูตร ทุกผลิตภัณฑ์การันตีสูตรไม่ซ้ำ 1 สูตรต่อ 1 แบรนด์เท่านั้น ไปจนถึงก่อนส่งออกถึงมือลูกค้า สินค้าทุกชิ้นถูกเก็บในระบบควบคุมอุณหภูมิ ทดสอบความคงตัวก่อนส่งออก เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ส่งถึงมือลูกค้าคือคุณภาพที่ดีที่สุด กับการร่วมสร้างผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้ากว่า 1,000 รายการ รับผลิตสินค้า OEM OBM และ ODM โดยกำลังผลิตมากกว่า 3 ล้านชิ้นต่อปี ทั้งผลิตภัณฑ์น้ำหอม ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก เครื่องสำอาง และอีกมากมาย ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน คือสินค้าต้องดีที่สุด และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากที่สุด ROY Consumer Products รับผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพ OEM OBM และ ODM ที่เริ่มจากความตั้งใจ One Stop Service ออกแบบและพัฒนาสูตร จัดหาวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์ตามความต้องการ ออกแบบฉลากโลโก้ของผลิตภัณฑ์ และดำเนินการจดแจ้ง อย. ก็ครอบคลุมในที่เดียว